สวัสดีครับไม่มาอยู่ใครอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมวัวของลุงนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นสบายๆนะครับวัวของลุงจะมีพันธุ์อะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับผมแม่พันธุ์ตัวสีดำตัวนี้ครับจะเป็นแอกัสนะครับผม จะมีลักษณะไม่มีเขานะครับแอกัสจะเป็นวัวเนื้อ จะออกสีดำๆนะครับ ถ้าเป็นลูกมันจะค่อนข้างหนานะครับ มาดูต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ชาเล่ผสมบราห์มันนะครับ จะเป็นวัวเนื้อเหมือนกันนะครับ ลักษณะของการที่จะดูแม่พันธุ์ว่ามีกี่ลูกนะครับ คลอดมากี่ลูกแล้วต้องดูบ้างเขามันนะครับ บ้างเขาทุกคนคงไม่รู้จักว่าเป็นไงนะครับ มันจะเป็นข้อๆนะครับ เวลามันมีหนึ่งลูกมันก็ออกหนึ่งข้อนะครับ เวลาออกสองลูกมันก็ออกสองข้อนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาดูตัวต่อไปเลยครับ จะบราห์มันสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าบราห์มันแท้จะหน้าหนกๆนะครับ รูปร่างจะหน้าหนกๆแล้วก็ ถ้าเป็นบดมันก็จะติด ขาดำส่วนที่ขากับ อวัยวะเพศจะดำนะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์มีหลายตัวครับ เรามาดูพ่อพันธุ์กันดีกว่าครับ ตอนนี้เลยครับ ไอ้เจ้ายักษ์ครับ พ่อพันธุ์มันตัวโตมาก ผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าใกล้ไม่ได้ไหมผมจะลอง ให้ผมเข้าใกล้ครับ ตัวมันโต โอ้โห ดูแล้วจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ครับ เป็นบราห์มันครับ บราห์มัน เลือดประมาณอยู่ประมาณสัก 65-70นะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับ มันจะไม่แท้นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้สังเกตว่าผมคาดว่าจะมีอายุประมาณสัก4 ปี 4 ปีครับ ไม่4-5 ปีนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องถามลุงนะครับ ไม่เลยนะครับ ที่นี้นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ของลุงนะครับ ของลุงจะมีอีกมากมายนะครับ อยู่หลายที่นะครับ ผมรู้สึกว่าลุงเคยบอกว่ามี100 กว่าตัวนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมที่อื่นต่อนะครับ ของลุงนะครับ แต่ EP นี้เรามาดู ตรงนี้ก่อนนะครับ คนมาดูลูกวัวกันนะครับ น่ารักมากเลยครับตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะจับมาให้ดู <laughs> จับไม่ได้ครับมันเร็วมาก มันไม่ให้จับครับผม แต่น่ารักมากเลยครับนี่พันธุ์ชาเล่นะครับ ชาเล่จะสังเกตง่ายๆครับมันจะมีขน เยอะนะครับกว่าบราหมันนะครับ อันนี้ลูกบราหมันครับ บราหมันจะเป็นแบบนี้นะครับจะออกสีแดงและขนไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ แม่มันนะครับจะเป็นงัวไทยใหญ่ผสมบราหมันนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าดือจะน้อยครับ ถ้าเป็นไทยใหญ่ดือจะไม่มีนะครับเนาะผสมบราหมันบราหมันมีดือนะครับดูดือจะออกมาน้อยเดียวนะครับ หน้าขาวๆนะครับแปลกๆดีครับงัวตัวนี้แปลกๆเลยครับสวยไปอีกแบบนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็น วัวผสมนะลูกผสมนะครับไทยใหญ่ผสมบราหมันนะครับจะมีหลายแม่เลยครับ แล้วลูกมันก็ออกมาก็สวยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเมียนะครับ ผมจะป้อนหญ้าให้มันนะครับ ตัวนี้ ถ้ามันกินอิ่มมันจะมารวมตัวแบบนี้นะครับ เรามาปิดท้ายกับตัวนี้นะครับ พันธุ์ชาเล่นะครับ ลูก ตัวนี้นะครับเป็นแม่ที่แก่แล้วนะครับ ดูเขามันนะครับสังเกตดูเขามันจะยาวเนาะ แล้วก็มันผ่านมา5ลูกนะครับมันมีลูกมา5ตัวแล้ว สังเกตดูจากบ้างนะครับมี5บ้างนะครับที่เขามัน ตัวนี้นะครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับลุงผมค่อนข้างจะรักมากนะครับ เพราะว่าเป็นแม่ตัวแรกๆของลุงที่เริ่มเลี้ยงวัวนะครับ เมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้ลุงผมจะมีประมาณอยู่ประมาณสัก10กว่าตัวนะครับ ที่แม่หลักๆนะครับ แล้วลุงก็อดทนเลี้ยงมา จน มี วัวอยู่ประมาณ100กว่าตัวแล้วครับตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับสนุกกันไหมครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรลองติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ